ยายงสวัสดีครับ วันนี้นี่ผมจะแนะนำให้ทุกคนทำให้ไก่เชื่องกันนะครับ ส่วนไก่ธรรมชาติทั่วไปนี่เขาจะวิ่งหนีครับ เพราะเขากลัวมากเลยนะครับ
เขากลัวคนเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าปกตินี้ถ้าเราปล่อยก็คือเขาก็จะกินอาหาร แล้วก็เขาก็จะอยู่ตามธรรมชาติของเขา คือเขาไม่ได้อยู่กับคน ก็เลยทำให้เขากลัวคนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็เวลาเราไปจับเนี่ยเขาจะไม่เชื่อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ดังนั้นเวลาเรามีวิธีแบบไหนที่จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยเชื่อม เพราะว่าเคยเห็นแล้วว่าผมเลี้ยงไก่ก็เยอะ ผมก็มีไก่
ชน
อ่าชน มีไก่หลายแบบเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไก่ของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเชื่อมใช่ไหมครับ
เชื่องครับ
อ่า แล้วผมมีวิธียังไง
วิ
ลองบอก เอฟ ซี ซิว่าวิธีของผมอาจจะไม่มีไม่เหมือนวิธีของคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เพราะว่าบางคนนี่เขาก็มีวิธีของเขาเนาะ
ใช่ครับ
ที่จะทำให้ไก่เชื่อม เอ่อ วิธีของคนอื่นเนี่ยเขาทำยังไงบ้างครับ
วิธีของคนอื่นนี่เขาจัดไว้ในกรงแล้วก็ให้อาหารแล้วก็ดีดดีดนิ้วแล้วก็ ให้ถุงเท้าสวมที่หน้าครับ
ที่หัวของไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ปล่อยให้ไก่อยู่แบบนั้นแบบนิ่งๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เป็นวิ
แล้วก็ค่อยๆจัดด้วยครับ
อ่า อันนี้เป็นวิธีของคนอื่นเนาะแต่วิธีของผมนี่คือ
ใช่ครับ
อ่า ผมสามารถเลี้ยงให้ไก่เชื่อมได้ด้วยการทำยังไงบ้างครับ
เล่นกับมันครับ
อ่า เล่นกับมันแล้วก็จับให้มันอยู่ใกล้ๆเราเนาะ
ใช่ครับ
อ่า จับกับมันแล้วก็ให้มันอยู่ใกล้ๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาอะไร เอาอาหารให้มันกินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอาอาหารให้มันกินแล้วก็ดีดดีดนิ้ว
อ่า ผมลองเล่นกับไก่ของผมดูซิ ดูซิตัวเนี้ยก็เล่นกับผมอยู่เลย อ่า ผมก็เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เชื่อมไหมครับ
เชื่องอยู่ครับ
อ่า เชื่อมเนาะ ถ้าไก่ที่เชื่อมเนี่ยไก่จะกลัวเราไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเนาะ ไก่จะอยู่กับเราแบบนี้เลยใช่ไหม หรือว่าถ้าเรา
ใช่ครับ
อ่า ไก่ไม่กลัวเรามากๆ บางตัวก็จะอยู่กับเราแบบนี้ บางตัวก็จะ
ใช่ครับ
อ่า เดินตามเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ดูซิตัวนี้ก็คืออยู่กับน้องเลยนะคะ ก็ถือว่าน้องก็มีวิธีของน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า น้องก็มีวิธีของน้องเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ลองเล่นกับไก่ดูซิ เวลาผมเล่นเนี่ย อันนี้เขาทำแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
ดีดนิ้วครับ
อ่า ดิบนิ้วเล่นกับไก่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องจับให้ไก่มาเล่นกับเราบ่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ให้อาหารให้น้ำให้ไก่ได้กินเนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วไก่ของผมที่ตัวใหญ่ๆนี่มีอยู่บ้างไหมครับ
สองตัวครับ
อ๋อ สองตัวเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ยังเป็นตัวเล็กๆเนาะ อันนี้ตัวเล็ก
มีหนึ่งตัวเป็นตัวแม่ครับ
อ่า มีตัวแม่แล้วก็ตัวพ่อเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวเล็กๆยังเล่นกับผม อ่า เอาโชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยซิ ไก่ของผมเนี่ย โอเคอันนี้ อันนี้น้องก็คือน้องก็มีวิธีของน้องเนาะที่จะทำให้ไก่ของน้องเชื่อมเนาะก็คือถ้าไก่อะถ้าสมมุติว่าตามธรรมชาติเขาเชื่อมเนี่ยเขาจะอยู่กับเราแบบนี้เลยหรือว่าบางตัวเนี่ยมันก็จะเดินตามเราเลยถ้าเห็นเรานะ
ใช่ครับ
ปกติเราต้องทำให้ไก่คุ้นกับ
ลาวครับ
เราอ่าเราต้องทำให้ไก่คุ้นกับเราเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าต้องทำให้ไก่คุ้นกับเราแล้วไก่จะได้ไม่กลัวใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาเราจะจับไก่หรือว่าจะ อ่า
จัดจานจัดจานนี่ต้องใจใจเย็นครับ
เออใจเย็นๆแล้วไก่ก็จะไม่กลัวเราใช่ไหมครับจับก็คือจับแบบง่ายๆแต่ถ้าสมมุติว่าไก่กลัวเราไก่ไม่คุ้นกับเราเนี่ยเวลาเราจับนี่คือมันจะ
ใช่ครับ ยากมาก
ยากมากเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าปกติเนี่ยเราจะทำให้ไก่คุ้นกับเราหรือว่าทำให้ไก่เชื่อมเนี่ย เราสามารถ
เอาไปขังไว้ในกรงแล้วก็ให้อาหารแล้วก็พามาเล่นครับ
อ่าพามาเล่นกับเราด้วยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเราต้องให้ไก่มาอยู่กับเราบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะได้คุ้นเนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วเท่าที่ผมเคย ทำให้ไก่เชื่อมเนี่ยเชื่อมหลายตัวอยู่ใช่ไหมครับ
เชื่องหลายตัวครับ
อ่าเชื่อมหลายตัวมีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ปกตินี่ผมจะเล่นส่วนใหญ่นี่จะจับตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
อ่ามีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กใช่ไหมตัวนี้เนี่ยเชื่องมากเลยนะคะ เอฟ ซี ลองดูสิ อยู่กับน้องแบบนี้เลย ไม่วิ่งหนีไปไหนนะคะเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นไก่ที่แบบ อย่างที่น้องบอกนะคือน้องจะเอามาเล่นกับน้องบ่อยๆเนาะนี่ อยู่ก็อยู่แบบนิ่งๆแบบนี้เลย ก็ถือว่าไม่กลัวน้องนะคะไก่ของน้องนะ
ใช่ครับ
อ่าน้องก็มีวิธีของน้องเนาะ
ใช่ครับ
ที่ทำให้ไก่เชื่อม แล้วก็คนอื่นหรือว่าหลายๆคนที่เขาชอบเลี้ยงไก่เขาก็มีวิธีของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่จะทำให้ไก่เชื่อมเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็น้องอย่าบอกอะไรให้กับ เอฟ ซี นะวันนี้
อยากจะบอกเหมือนกันครับ
ว่ายังไง
ทำตามผมก็ได้นะครับ
อ่าทำตามผมก็ได้
ใช่ครับ
อ่าหรือว่าถ้า เอฟ ซี มีวิธี
ทำนี่ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ
อ่าถ้ามีวิธีอย่างอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวเล็กอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าไก่ตัวใหญ่ของผมนี่ผมก็ปล่อยไป เล่นละ ใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าตัวใหญ่ขึ้นนี่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับ
อ่าถ้าตัวใหญ่ขึ้นก็จะให้ เอฟ ซี ดูอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเป็นหนูครับ
อ่าถ้าหนุ่มกว่านี้ถ้าถ้าเขาโตขึ้นเขาอ่าใหญ่กว่านี้ก็จะมาให้ เอฟ ซี ดูเนาะว่าไก่ที่ผมทำเชื่อมแล้วผมเลี้ยงเชื่องแล้วเนี่ยมันจะ เป็นยังไงบ้างเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าที่บ้านเลี้ยงไก่เยอะไหมครับ
เลี้ยงไก่เยอะเหมือนกันครับ
อ่าเลี้ยงไก่เยอะนะแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นไก่ดอยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าไม่ค่อยมีไก่ชน ไก่ชนนี่มีไม่กี่ตัวนะคะ
ใช่ครับ
ปกตินี่ไก่ม้งนี่ อ่า เลี้ยงเยอะเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าไก่ม้งนี่จะเลี้ยงเยอะ ไก่ชนนี่ก็เลี้ยงไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่า ปกตินี่ก็ ถ้าเราอยู่บนดอยแบบนี้เราจะนิยมเลี้ยงไก่แบบนี้นะคะ อันนี้ยังโตเต็มที่หรือยังไก่แบบเนี้ย
ใช่ครับ โตจะโตเป็นเริ่มที่จะเป็นไก่หนุ่มนะครับ
เออ เออเริ่มที่จะหนุ่มขึ้นเนาะยังไม่ได้โตเต็มที่เนาะอันนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันกมันเป็นวัยรุ่นอยู่ครับ
อ่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า ปกตินี่ผมเลี้ยงนี่ผมก็ต้องให้อาหารแบบนี้ทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอันนี้จะเป็นไก่แบบ บนดอยเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็เลี้ยงแบบง่ายๆก็คือเลี้ยงแล้วก็ปล่อยให้เขาหากินตาม
ธรรมชาติครับ
ตามธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
หากินตามธรรมชาติ
ใช่ครับ
หากินตามธรรมชาตินะไก่แบบนี้
ใช่ครับ
ที่จริงนี่ถ้าตัวใหญ่นี่เขาก็จะใหญ่เหมือนกันเนาะใหญ่มากเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่กว่าไก่ชนของผมอีกสิบเท่าครับ
อืมถ้าถ้าเป็นไก่ม้งนี่ถ้าตัวใหญ่นี่มันจะใหญ่กว่านี้นะคะอันนี้ยัง หนุ่มๆอยู่เนาะ
ถ้าตัวใหญ่นี่จะให้ดูเลยครับ
อืมถ้าตัวใหญ่นี่ก็จะให้ดูไก่ม้งนะ
ไก่ม้งครับ
อันนี้ก็เป็นไก่ม้งเหมือนกันแต่ว่ายังวัยรุ่นอยู่เนาะกำลังจะใหญ่แต่อันนี้ยังไม่ได้ใหญ่เต็มที่เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ส่วนใหญ่นี่ไก่ที่ผมเลี้ยงนี่เป็นไก่ดอยเนาะ
ใช่ครับ
ไก่ดอยแล้วก็ มีไก่ แบบ พื้นบ้าน
ม้งกับ มีไก่ม้งกับไก่เมืองครับ
ของมง เมือง อ่าไก่ม้งแล้วไก่เมืองอันนี้เป็นไก่อะไรนะ
ไก่ชนครับ
ไก่ชนลูกไก่ชนใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ใครเอามาให้
ผมซื้อครับ
เออซื้อ
แล้วก็แถมหนึ่งตัวให้ผมด้วยครับ
เออเขาแถมให้หนึ่งตัว อ่าคุณลุงที่เขาซื้อให้นี่ชื่อลุงอะไรนะ
ลุงดาครับ
เออลุงดาเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ลุงบอกว่าเอาให้ผมก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวถ้าตัวโตๆนี่ลุงจะเอาตัวที่ ใหญ่กว่านี้
จะเอาตัวใหญ่ๆนี่ให้ทุก
อ่า
เอฟ ซี ดูครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าได้ตัวใหญ่ๆแล้วค่อยให้ดูเนาะ
ใช่ครับ
เอออันนี้เชื่อมเนาะใช่ไหมสามตัวเนี้ยผมทำให้มันเชื่อมละ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นไก่บ้านของผมนี่ไม่ค่อยเชื่อมเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่กลัวผมเลยอะ
ส่วนไก่บ้านของผมเนี่ยผมไม่จัดมาเล่นครับ
ไม่ใจมันเล่นปกติผมจะเล่นกับไก่
ชนครับ
ชนเนาะสามตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
มีตัวผู้กับตัวเมียเลยครับ
มีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียแล้วดูสิอันนี้ก็คือเป็นไก่ อ่าของน้องเนาะที่น้องเล่นด้วยแล้วก็ทำให้เชื่อมนะมันจะไม่กลัวแต่ถ้าเป็นไก่พื้นบ้านที่เราเลี้ยงเนี่ยปกติคือมากินแล้วก็กลับไปแล้วนะคะอันนี้จะเป็นไก่ของน้องเนาะ
ใช่ครับ
สามตัวนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะ
ส่วนไก่เออบ้านของผมนี่จัดยากมากเลยครับ
อ่าไก่บ้านนี่
ยกเว้นแต่ไก่ชนครับ
อ่าใช่เพราะว่าไก่ชนนี่คือผมจะเล่นกับเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะไม่ค่อยกลัวผมเนาะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ ต้องให้มันกินอาหารแล้วก็เล่นกับเขาบ่อยๆนะคะ
ใช่ครับ
มันจะได้แบบ อ่า เชื่อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ก็ เดี๋ยวถ้าไก่ของเราใหญ่เต็มที่เราก็จะให้ เอฟ ซี ดูอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิป ต่อๆไปค่ะ
ของครับ
ค่ะ